ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับเช่นเคยครับผมอุดมพรเทรคเตอร์ครับมีรถมาให้พี่น้องได้ชมอีกแล้วครับ เพิ่งลงรถมาเลยครับอ่า สวยๆครับได้อยากเอามารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนล่างก่อนเก็บงานนะครับ อ่าจะเป็นรุ่นใดเดี๋ยวพามาชมนะครับอ่านี่ครับ เป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับเป็นตัว special นะครับตัวที่หายากที่สุดนะครับ ตัวที่หายากครับตัวที่พี่พี่น้องตามหากันหลายนะครับ เห็นถามเข้ามารถสวยๆครับ ครับเดี๋ยวพามาชมรอบๆคันครับ นี่ครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี Special นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับด้านหน้า ผ่านหลังตาช่างลอตเตอรี่นะครับสามชิ้นนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ อ่านี่ครับพามาเบิ้ง สวยมากครับรถคันนี้ครับ เบิ้งครับสีเดิมนะครับนี่หัวน็อตยังเป็นสีทองครับเดิมๆครับ รถพันในล่างนะครับคันนี้บอกเลยก่อนพันในล่าง นี่สีเดิมครับ สีสวยครับกิบเลยครับรถคันนี้สวยกิบเลยครับใส่งาน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงครับไม่ขึ้นนะครับไม่แท้ไม่ยังขึ้นอยู่นะครับขึ้นปกตินะครับ สวยๆครับรถสวยสีเดิมนะครับ ยางหน้าสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยางหลังก็มัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ หกสิบ ใส่ดีอยู่สองปีครับ แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ นี่เบิ้งกระทะสวยๆครับกระทะบ่เชื่อมนะครับบ่แตกครับหลังคาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้ไหมครับมันแตกครับเดี๋ยวเปลี่ยนจริงเลยครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยครับ รถสวยนะครับรถสวยรถบ้านในล่างครับเบิ้งข้านครับ เป็นรถไหลนะครับ นี่เป็นรถไหลสวยๆไฟตาบ่แตกกระจังบ่แตกนะครับ สีเดิมทั้งคันครับ นี่ สามชิ้นครับ ด้านหน้าผ่านหลังลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ตรงรุ่นนะครับลอตเตอรี่สยามสโตล่าครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี Special สีสวยครับ สวยเดิม นี่ เช่นเคยครับผมบ่ขายรถทำสีนะครับผมจะเน้นรถขายรถสีเดิมนะครับ รถสีเดิมจะคัดเอาขั้นที่พร้อมใช้งานเขามาขายนะครับ อ่าขั้นใดที่มา บ่พร้อมใส่กะเก็บมีเก็บงานนิดหน่อยครับ มีหลายรุ่นนะครับ สี่เจ็ดนี่เดี๋ยวบ้านในรีวิวมาเบิ่งครับมันบ้านพร้อมใช้งาน เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นนี้ก่อนครับ นี่เบิ่งเครื่องครับเครื่องสวยๆครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับเครื่องเดิมครับ นี่สวยๆครับ เบิ่งแปะแผ่นดิกเบิ่งน็อตนะครับเบิ่งข้านครับให้เบิ่งกันแบบจ๋าๆเลยครับ ข้านบ่เคยลือนะครับให้เบิ่งแบบบ้านในรางครับสภาพจะเป็นยังไงครับ นี่ไฟห้ารถสวยๆครับคันนี้บ่พลาดนะครับ นี่เบิ่งสีครับเนียนๆกริบเลยครับบ่มีสนิมครับ จะมีร่องรอยใส่งานเนี่ยมีทุกขั้นครับ สวยๆครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมง สามหกศูนย์แปด เอส พี Special นะครับ เป็นหลังคาเหลี่ยมครับ สวยๆครับยาง ดอกพอได้ครับสองปี สองปีสามปี มาโอ้ยคันนี้พิเศษสี่ชิ้นครับด้านหน้าผ่านหลังตัวลีมีพอขาดให้พร้อมครับ นี่พร้อมใช้งานเลยครับ มีขาดให้พร้อมผ่านหกนะครับตรงรุ่นนะครับผ่านที่สวยใบที่สวยครับ สองสองหก อี Pro นะครับตรงรุ่นตราช้างอืม ฐานก็สวยครับฐานสวยรถก็สวยครับ นี่ท้ายเดิมไม่เคยเปิดครับ ฝาให้เดิมท้ายเดิมไม่เคยแกะครับสวยๆบ้านในรางนะครับ มีขาบเหลืองแน่ล่างออกนะครับเดี๋ยวผมล้างให้เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งใหม่นะครับ นี่ไฟอยู่ครบนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ทุกจุดครับ นี่มาแบบนี้สวยๆเลยครับเพิ่งลงรถเมื่อกี้ครับ อ่าเพิ่งใส่สไลด์มาเมื่อกี้ครับ มาลงแล้วก็รีวิวเลยครับเห็นงามๆอดใจบ่ได้ครับ เปิดราคาไปที่สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ คันนี้ขอขอ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ ขอเป็นรับเองนะครับราคานี้ <laughs> ถ้าส่งกับมาคุยกันครับเพราะว่ามันมาสูงครับรถคันนี้ครับเปิดไปสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ สวยๆแบบนี้คันหลังคาผมเปลี่ยนให้ครับ นี่สวยๆเลยครับ รถสวยนะครับคันนี้รถสวยสีเดิมครับผมมีสองคันนะครับ เอ พี คันหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับเดี๋ยวเบิ่งคันนี้ก่อนครับ ไปเดี๋ยวคันนี้ไปโอ้สีบอกไว้เบิ่งสีครับแสบตาครับ สวยครับ ตัวเครื่อง เดิมๆนะครับ ถ้าขาดเพิ่งเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับบ่เป็นหยังครับยังดีเปลี่ยนมาแล้วก็ดีครับแต่งานใด นี่ครับบ่เคยแกะนะครับพวกสีโอ้ยอยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับงามอีหลีรถคันนี้ครับ ผมว่าหางามๆแบบนี้ก็หายากอยู่แหละครับ คันบ่ว่ารถเฮ็ดสีไว้เด้อครับ แต่คันนี้ผมบ่ได้เฮ็ดสีนะครับนี่มาแบบนี้ผมก็รีวิวให้เบิ่งเลยครับ เออเขามาเบิ่งได้ครับบ่ต้องเชื่อผมนะครับมาเบิ่งมาลองครับมักค่อยซื้อครับบ่มักบ่เป็นหยังครับปรึกษาลูกปรึกษาเมียแล้วค่อยมาเด้อครับ นี่ครับให้เบิ่งกันงามเลยครับ ผมเป็นคนบอกง่ายๆครับ คุยง่ายถึกใจจบครับ แต่มักรถเฮ็ดสีบ่ต้องมาหาผมเลยครับผมบ่มีครับบ่เฮ็ดครับ บ่ได้เอารถเก่ามาบิวขายบ่เฮ็ดครับบ่เอาครับบ่มีบ่มีสร้างเฮ็ดบ่เป็นครับ ซื้อรถงามๆมาขายครับนี่ครับสวยๆครับ สวยบ่ครับสามชิ้นโอ้ยสี่ชิ้นครับด้านหน้าผ่านหลังลอตเตอรี่ขาดครับ เบิ่งข้านเหรอครับ ข้านสวยมากครับรถสภาพนี้บ่ค่อยมีนะครับบ่หาบ่ค่อยมีครับ หายากอยู่หายากอยู่ครับบ่กับบ่ขาดครับ ไฟเดี๋ยวผมเช็คให้ใหม่ไหมครับเบิ่ง บางขั้นภูก็ได้ครับนี่บ่มี นี่ครับ สวยครับคันนี้ ผู้ใดมาบ่มาคันนี้กับบ่ฮู้ว่าสิมาคันใดล่ะครับสภาพนี้ครับ รถบ่ได้เฮ็ดสีนะครับรถเดิมๆครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเมืองรถใดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับบ้านแค้นดำครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ สนใจโทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับ ครับนี่สวยๆเดี๋ยวผมพามาติดเครื่องเบิ่งนะครับ นี่สวยครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสามชั่วโมง อ่าสวยๆครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งไอเครื่องนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวพามาดูไอเครื่องนะครับ เครื่องแน่นเปี้ยครับเครื่องแน่นมากเลยนะครับ อืม นี่ครับเครื่องสวยมากเลยนะครับสวยงามครับ สวยมากครับฟ้าหมอน้ำยังผมว่าเคยเปิดบ่เดิมๆเลยครับงามแห้ง นี่ นี่ครับ ขนาดฟ้าหมอน้ำยังสวยนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับมันเครื่องเครื่องแห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำนะครับ น้ำบ่ดันนะครับ น้ำบ่ดันนะครับน้ำนิ่งครับ อืมเบิ่งครับ สวยๆเลยครับรถคันนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งไอครับ เครื่องบ่ไอนะครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันครับ โอ้สวยๆเลยครับนี่ ผ่านหลังครับก็ต้องเร่งเครื่องนะครับยกขึ้นสบายครับ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ นี่ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ นี่ผ่านหนาครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับนี่ขนาดมีโรตารี่อยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องนะครับ นี่สวยๆครับแบบนี้เลยครับ บ่ลงนะครับไม่โดดิกอยู่นิ่งๆครับ โอ้ยรถสวยครับไปเลยไปใส่งานบ่พี่น้องครับรถคันนี้ครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ มือเดียวปลายแดงครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ ไผมาก่อนได้ก่อนครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ ขนาดบ่ล่างยังแดงจึงครึ่ง แดงจึงครึ่งครับบ้านผมเอิ้นแดงจึงครึ่งนี่ครับเครื่อง นี่เครื่องสวยครับบ่เคยแกะ โอ้ยคันนี้สวยผู้ใดบ่มักกัด แต่บ่ซื้อซ้ำนี่กับบ่มีหมองรถคันสิซื้อแล้วล่ะครับนี่มีแต่รถใหม่ซะละ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับไปหารุ่นนี้ได้ไปพร้อมเลย วานหน้าแห่งก็ได้ครับนี่มีหอดขาดพร้อม สะสี่ยางผุนได้ขาดพร้อมได้ลอตเตอรี่ได้ผ่านพร้อม รถก็สวยใบพันเต็มซื้อไปไม่ต้องเห็นยังครับเอาไปใส่งานเลยเจ้าของมันก็ใส่งานอยู่ครับ เอาไปใส่งานได้เลยครับ อืมเอาไปใส่งานได้เลย รถขายรถผู้ใดมักรถเฮ็ดสีบ่ต้องมาหาผมนะครับบ่มีครับ มักรถบิวไม่บ่มีครับผมขายรถเดิมครับ กับของใดมันบ่ดีก็เปลี่ยนแน่แต่ว่าบ่ จะเน้นเครื่องเกียร์ดีครับ พวกหลังคาจังเขียนหลังคาสีแตกเปลี่ยนให้อยู่ แต่จะไปบิวทำสีทำหยังโอ้บ่บ่เอาครับบ่มีครับ นี่ ผานสวยๆครับลูกปืนเนียนๆครับมึงสีใบพันยังบ่ทันหลอก มึงสีใบพัน ยังบ่ทันหลอกอยู่ สีมาแต่โรงงานครับยางติดรถมาก ไปยางหนาใส่ไปเปลี่ยนมาใหม่เลยครับ นี่สวยๆหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสามชั่วโมงครับไม่ขึ้นปกติ หลังคาเปลี่ยนให้ครับไฟเช็คให้ทุกจุด สวยๆครับสามหกศูนย์แปด เอส พี Special ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเบิ้งให้รถดีครับ ผมยกไปบ่มีลงเพราะน้อยเลยนะครับนี่เบิ้ง บ่ลงครับ เบิ้งงามๆให้เห็นก็ชัดๆเลยครับหัวนอดหัวยัง เบิ้ง สีเบิ้งสีครับโอ้ยแดงแดงครึ่งงาม เบิ้งครับ งามดีครับรถคันนี้ครับ มีสองคันนะครับนี่ราคา ราคาสำคัญครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับนี่ อันนี้ก็เดิมเหมือนกันครับนี่เครื่องคัดเดิมเดิมครับ สามชิ้นเหมือนกันครับตาช้างครับ สามชิ้นครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทมีสองคันครับเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนครบ สวยครับคันนี้ก็สวยครับสวยครับทั้งสองคันครับ ปีเดียวกันครับ ผ่านก็สวยครับ อันนี้สวยๆครับ อ่าสนใจโทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับบ้านเช่นดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ สี่ชิ้นนะครับอุปกรณ์ครับสามหกศูนย์แปด เอส พี Special ครับ เดี๋ยวมีหลายคันครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเบิ่งใหม่ด้วยครับ เอาสองคันนี้ก่อน โอ้สวยๆครับ มาก่อนในก่อนครับโทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับ บ้านเช่นดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับสามหกศูนย์แปด เอส พี Special ไปหารถสวยไปใช้งานครับคันนี้บ่ผิดหวังครับ ครับสำหรับคลิปนี้กับพ่อไปสวัสดีก่อนครับเดี๋ยวล้างแล้วแล้วมารีวิวใหม่ครับ